โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนไทยที่ใช้จมูกหายใจครับ มาอยู่กับผมเหมาเหมือนเดิมนะครับ ผจญภัยที่บ้านนอก คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ มาพูดคุยแล้วก็มาชี้แจงว่าทำไมไม่ได้ลงคลิปนะครับ จริงๆผมวางแผนไว้ว่าอยากจะลงคลิปทุกวันเลย แต่ว่าติดช่วงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นอาทิตย์ที่ยุ่งสุดๆครับ เพราะว่าหนึ่งผมต้องหาลูกค้าเพิ่มนะครับทำขนมนะครับสองก็คือช่วงนี้พี่สาวผมก็ได้ช่วยงานทางสวนด้วยนะครับ ถางหญ้าลุ่มพริกนะครับสามก็คือเห็ดจะมาส่งแล้วผมยังเคลียร์เรื่องของฟาร์มเห็ดผมยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับใกล้เสร็จแล้วแต่ยังไม่ลงตัวเดี๋ยวเห็ดเขาจะมาลงวันพุธนี้ พอส่งวันพุธเห็นก็บอกว่าส่งช่วงบ่าย ส่งพุธนี้ช่วงบ่ายหมายความว่าผมต้องเตรียมให้เสร็จให้ทันก่อนวันพฤหัสก็ต้องลง เอาเห็ดเข้าฟาร์มอีกก็น่าจะทั้งวันอีกแล้วก็ต้องทำขนมด้วย แล้วก็มีงานที่สวนด้วยครับผมจริงมีคลิปดีๆมีไอเดียดีๆมีอะไรให้ดูอีกเยอะนะครับ แต่ว่า มันไม่ทันจริงสังเกตว่าผมไม่ได้ลงมา2วันนะวันนี้ก็เป็นวันที่3ถ้าผมไม่อัพคลิปนี้เราก็วันที่3นะครับเมื่อวานวันอาทิตย์ไปสนามชัยมา ก็พาแฟนไปฝากท้องฝากครรภ์นะครับ ไปแต่เช้าก็ไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ก็ค่อนข้างจะช้าหน่อยต้องขับไปกลับกว่าจะกลับมาก็ทำขนมอีกก็เลยไม่มีเวลานะครับส่วนวันศุกร์ก็วันเสาร์ก็ ติดงานเหมือนเดิม นะครับคือถ้าช่วงไหนผมไม่ได้ลงคลิปก็คือว่าผมยุ่งมากนะ อยากจะอัพทุกวันอยากจะลงทุกวัน นะครับแต่ว่าบางทีมันไม่ว่างเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับใครที่อยากดูนะครับ เพราะผมก็ อยากจะลงทุกวันนั่นแหละพูดง่ายๆคืออยากจะลงทุกวันอยาก มีอะไรให้ทุกคนดูนะอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อยากจะลงนะครับเพราะว่า ถ้ามีคนถามว่าทำไมไม่ลงแบบความรู้ความรู้จ๋าไปเลยเงี้ย ผมกลัวจะเป็นเหมือนห้องเรียนอ่ะ มันมีแต่เด็กเรียนเนี่ยมันเนาะมันเครียดกันไป มันก็จะมีโน่นนี่ให้ดูคะกันไปนะครับอยากให้สนุก อยากให้แบบหลากหลายคนดูนะครับชอบแนวนี้ก็ดูได้ชอบแนวนี้ก็ดูได้ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาพูดคุยกันเฉยๆ นะครับอันนี้ก็มืดแล้ว นี่ก็เพิ่งไปตลาดไปรับแฟนมา เดี๋ยวอีกพักหนึ่งก็ต้องอบขนมอีกแล้วเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่ทุ่มวนเวียนอยู่นี้แหละ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะ ส่วนเรื่องเพจเพจผมก็ลืมเลย ผมลงลิงก์ไว้ผมก็ไม่ได้ไปจัดการเรื่องของหน้าปกไอ้เพจเลยเดี๋ยวอันนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดูนะครับ เรื่องเพจผจญภัยที่บ้านนอกเพราะว่าผมมีโปรแกรมที่จะลงข้อมูลลงเพจเราลงคลิปลงเพจเนี่ยให้ทุกคนเชิญชวนทุกคนเข้าไปกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะมีกิจกรรมแจกขนมให้กินด้วย แล้วผู้จะมีส่งผู้โชคดีสำหรับถ้าเกิดมีขนมล็อตตัวใหม่มาเงี้ยผมทำขนมแบบใหม่มา ไม่ว่าจะทำเค้กทำอะไรก็ตามเนี่ยผมจะให้คนนั้นได้กินคนแรกเลยได้ชิมคนแรกเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะนี่ บอกอีกทีแล้วกันนะครับเรื่องของ ขนมนะครับขนมเฮียเหมาเบเกอรี่นะครับ แล้วก็จะแจ้งอีกอย่างนึงก็คือสำหรับใครที่ หาซื้อไม่ค่อยได้นะครับหรือว่านี่นะครับเผื่อแบบอยากกินกับกาแฟอะไรเงี้ยจะแจ้งข่าวก็คือผมจะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะไป ตระเวนตามร้านค้านะครับ ว่าจะขอฝากขนมเขาว่าเขาจะรับไหมนะครับ ส่วนใคร ที่ดูคลิปนี้นะครับใครที่มีร้านค้าเป็นของชำจะเป็นของตัวเองหรือของญาตินะครับ อยากเอาขนมเราไปขายนะครับหรืออยากได้เสริมแล้วกันนิดๆหน่อยๆผมมีราคาส่งให้นะครับเดี๋ยวก็ทักมาทาง เฟซบุ๊กผมเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทางนี้เลยเดี๋ยวผมลงให้ลิงก์เฟซผมให้นะหรือว่าใครรู้จักก็ทักมาได้ ผมมีราคาส่งให้นะครับเพราะตอนนี้ก็ผมก็ส่งร้านอยู่ส่งร้านส่งโรงงาน นะครับ ก็ส่งนายาว นะครับ ก็นี่กันไปกำไรไม่เยอะหรอกไม่คิดว่าผมส่งแล้วผมจะได้กำไรเยอะไม่เยอะครับได้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็กระจายกันไปนะครับ ผมก็ไม่อยากขายเองก็ได้คนเดียวไง มันเสียเวลาทั้งวันครับต้องไปขายเอง ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับพูดคุยเฉยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิป มีว่าจะลงหอยให้ดู มันยังไม่ว่าง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูพร้อมถ่ายน้ำด้วยโอเค เดี๋ยวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดพรุ่งนี้น่าจะเดี๋ยวดูก่อนนะ พรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดคลิปไหนหรือที่คลิปที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะถือสาผมเป็นคนพูดเร็วนะครับผมนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับทุกยอดวิวผมขอบคุณจริงๆครับบางทีก็เกินคาด ลงคลิปเลยเนี่ยก็ยอดวิวดีมากเลยก็ขอบคุณที่ครับช่องเล็กสำหรับผมช่องผมนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย